ส่วนทางมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม นะคะ ได้รับทหารใหม่ที่ตกค้างจากการกักตัวที่บ้านครบ สิบสี่ วันตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อส่งเข้าหน่วยฝึกทหารใหม่ค่ะ ที่ค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พลตรีคณทัศน์ชนะการ ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม ได้ไปตรวจความเรียบร้อย โดยเฉพาะมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า การเข้ารายงานตัวของทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่ หนึ่ง ที่ตกค้างจากการเข้ารายงานตัวรอบแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงต้องทำการกักตัวที่บ้านจนครบ สิบสี่ วัน และได้เข้ามารายงานตัวเป็นทหารกองประจำการในวันนี้ โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ได้ดำเนินการคัดกรองสุขภาพ และตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี Rapid Test และดำเนินกรรมวิธีส่งต่อไปยังหน่วยต้นสังกัด ซึ่งวันนี้ค่ะมีทหารใหม่เข้ารายงานตัวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด นาย แยกเป็นสังกัดหน่วยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน สิบห้า นาย และส่งต่อไปให้หน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ หนึ่ง อีกจำนวน เก้าสิบสอง นาย